สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาเจอกันกับ Lomball Reaction นะฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้เราก็ถ่ายรายการกันอยู่กับที่ออฟฟิศนะฮะวิภาวดีรังสิต
อ่ะก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกมาให้ได้ติดตามเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องใช้คำว่าสนุกแน่นอนนะฮะ เพราะเป็นลูกยิงสุดยอดตลอดกาลของ January หรือว่ามกราคมนะครับ แต่ว่าลูกยิงนี้จะมีใครบ้าง ถ้าอยากชมแล้ว เดี๋ยววันนี้ได้ชมแน่นะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเรายังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนที่ทำประตูนั้นมีใครกันบ้าง ถ้าอยากชมนะฮะ เดี๋ยวนี้เราได้ดูอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นตลอดกาล เพราะฉะนั้นตลอดกาลของเดือนมกราคมมันต้องสวยแน่ๆ ถ้าอยากรู้จะสวยแค่ไหน มาลุ้นกันว่าใครจะยิงบ้างนะ
พอ กูรอนานไอสัตว์จะเข้าลูกยิงไม่ได้เข้าสักที
ไอ้เหี้ย
โอ้
มา สตีวีจี ดูแต่ก่อนสนามอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
มันมันหนาวจัดหญ้ามันตายไงคุณไม่เคยเล่นแต่ผมอยู่อังกฤษมาก่อนผมรู้
ใช่ใช่โอ้ย สวยดิ
ลูกบอลเหรอ
แต่ลูกนี้มันยิงยากจริงนะ
ยากมันวิ่งยิงมันยาก
อืม
ใช้มัน perfect นะยาก
อืมอืม
ไปเจฟฟโกโซล่า <laughs>
เหี้ย โอ้โห
นี่ไงไอ้ตัวนี้ก็เก่งนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เก่งนะ
คนละเส้นเป็นพวก super sub
เออ
อืม
แต่ว่า จิมมี่ฟานสแบงค์ให้เป็นคู่หูที่ดีสุดเลย ตัวนี้ป่าวะจิมมี่ฟานสแบงค์
กูว่ามันไม่น่าเคยพูดนะ
<laughs>
โอบาฟิมิมาตินอันนี้แม่งเร็วจัด
โคตรเร็วครับในเกมแม่งโคตรเก่งสมัยก่อนโอ
speed สิบเก้า โอ้โห้
โอบาฟิมี่มาตินในเกมโคตรเร็ว
แต่ก่อนนะคีแลนไดเออร์พวกนี้นะโคตรเก่ง
เก่งอืม เต็มคอล่อเต็มแข้งนี่
นี่โอ้โหลูกนี้แม่ง
รองเท้าสวยมากอ่า
ที่กูใส่สองสีไง
อ่าครับผม
โรนัลโด
ลูกนี้ลูกแบบลูกสุดยอดของฟรีคิกเขาเลย
พอสมัตจ้ะ
อ้าฮ่าบอลมาครับบอลมา
คือแรงทิศทาง
ถ้าดูเนี่ยเดี๋ยวมีข้างหลังให้ดูว่าโค้งเลยมันแบบ
perfect ถ้าลงถ้าลงอะไรวะ
โค้งมันสายซึ่ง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 ไปตรงๆลูกยิงยากมากนะลูกนี้ฟรีคิกแคร์เบล
เออ
ฉากไป
อันนี้อันนี้ตอนนั้นยังเป็นยังไม่เป็นพญาวานอนนะ
เบลก็เร็วเหลือเกิน อ่าผมยังสั่นอยู่
เออ โอ้
โอ้ย
โคตรเสียดายของ
อืมแต่เนี่ยตอนนี้เริ่มเก่งนะ
ถ้าอยู่ ตอนนั้นเบลเบลยังอยู่ใช่ไหมที่สเปอร์ชิงกับลิเวอร์พูลอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่นี่หว่าเออไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วมันไปมาดริดตั้งแต่กี่ปีแล้วอยู่มาดริดกับสิบปีแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ มันอยู่เออนานมากนะ เดลอาลี
ใครอ่ะอ๋อ โอ้โหลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ต้องยอมเนี่ย
ไอเนี่ย ไอเนี่ยแม่งก็คลาสสิกนะ
มันศิลปินอ่ะ
แต่แม่งตอนนี้แม่งเละ
มันศิลปินไปอ่ะ
อืม
ผมว่ามันติดเกมเชื่อป่ะตอนเนี้ย
เหรอ
มัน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 เล่นเกมบ่อยแล้วมันมันเหมือนกับเออไออารี่เนี่ย
ไอเนี่ยเหรอ อ่า
ไม่ไม่กูเลยเป็นมันนั่งแบบมีจอไปผมเห็นมันละแค่มันเล่นเกมออนไลน์เยอะมาก
เออแต่ผมเห็นไอ้ ไอ้ตอนที่ภาพหลุดโหแม่งงงเลยเฮีย จริง
งงคืออะไร
ไส้อั่ว ยืนงงเลยสัตว์กูงงเลย
ฮะ หมายถึงอารี่เหรอ
เอออันลี่อ่ะ
โอ้
อ่ะไปต่อ
โอลิเวเล่ชิลู
ชีรูติดด้วยเหรอ
โอลิเวเล่ โอลิเวเล่
โอ้แต่ลูกนี้มัน หลายคนก็ยังพูดจนถึงทุกวันนี้ว่า
ลูกไหนอ๋อลูกสกอร์เปียนเหรอ
ชีรูฟุกหรือเปล่าเออ
ฟุก เนี่ย
เนี่ยซอ
มันจะตั้งใจยังไงล่ะ
ไม่แต่ตั้งใจยิงป่ะ
ไม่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 ตั้งใจยิงแล้ว
แล้วจะทำอะไรเกี่ยว
เหมือนจะเกี่ยวมามากกว่าคือมันเป็นสัญชาตญาณของศูนย์หน้าแบบเนี้ย มันมีศูนย์หน้าหลายคนที่แบบนี้คือมันจะเหมือนจะเกี่ยวมากกว่าไม่ตั้งใจยิงหรอกมันเคยบอกไปว่ามันยิง
ไม่เคยคุยกับมันเลย
ผมไม่เคยไม่เชื่อหรอกว่ามันจะยิงอ่ะว่าผมเป็นศูนย์หน้าผมก็
อ๋อมึงอิจฉาที่เขาทำได้
ไม่ได้ฉามันมันมันทำอย่างนี้มันจะทำยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนักเทโล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
ตอนสนามซ้อมอ่ะ
แอนดี้แคโร นี่ก็หมดจริงๆนะ
โอ้เปล่าโอ้ไม่ใช่ว่ะโอ้ย
โอ้โห
ก็นี่ก็ศิลปิน
อันนี้ติดเหล้าด้วยไอ้เหี้ย
เออ
ตัวนี้หนัก
ไม่ชอบเล่าเล่านานเลยกูขี้เกียจฟัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเหล้า
อ๋อ
โอ้แต่สวยเว้ยลูกนี้
ถ้ามันฟิตมันจะเก่งมากนะ
อะไรนะ
ถ้ามันฟิตอ่ะมันจะเก่งมากนะ
เออมันไม่ฟิต ผมว่าร่างกายมันไม่ดี
คือมันแบบมันมันก็เล่นเล่นแล้วมันก็หมดแรงบ้างไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยติดจัด
อืม ครับ เป
เปโดร
เปโดโอเบียง
โอเบียงเหรอ
ใช่
อุ้ย
เชี่ย
ยิงดื้อๆไม่ใช่
ยิงแมนยูวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่สเปอร์
สเปอร์โอเบียง
โหแต่แม่งแรงชิบหายนะ
โหเต็มข้อรอบเต็มแข้งจริงๆว่ะ สวย
อังเดเชเร่
นี่ชูเล็กก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะ <laughs> นี
แต่คือผมก็ไม่ได้มองว่าเขาเอาจริงเก่งขนาดนั้นนะตั้งแต่แรกนะแต่เชลซีเอามา
่ เออใช่ใช่ ช่วงนั้นมันช่วงพีคไงช่วงพีคตอนทีมชาติไง
แต่เลิกไว
เลิกแล้วเหรอ
เร่นี่ก็เลิกไวใช่
อ๋อ ก็คงไม่น่าจะรุ่งแล้ว
อืม
โอ้ยสวยๆเยอะเลยอ่ะ
โอ้ใจเลือกเลือกยากชิบหายเนี่ย
เออเราต้องเลือกก่อนเนี่ย
ผมชอบอ่ะผมชอบโรนัลโด
อาโรนโดผมชอบโอบาฟิมาติน
เออสวย
ยิงเสียบสแลบปุ้งแรง
ไอ้นี่ก็สวยนะไอ้ไอ้เปโดโอเบียงอ่ะ
เออแล้วก็ไออาลีก็สวยที่กระโดดข้ามที่ยิงที่สำเร็จแล้วก็บอลเล่
แม่งยิงหนักอยู่ เออเออเออนะฮะอ่ะคุณผู้ชมชอบลูกไหนก็แล้วแต่นะฮะเราไม่ได้ว่าอะไร
สวยงาม ครับคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ให้เราดูซิว่าคุณชอบลูกไหนนะฮะ
เออ ครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ Lomball YouTube Channel ของเรานะฮะ
ครับ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เผื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมามันจะได้เตือนคุณได้เลยคุณจะไม่พลาดนะ
ครับ อืม ใช่ ครับผมอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของ
ยังไงกัน
Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะครับร่วมมือกับ
อืมครับ
Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม